ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับ มา มีทุนมาที่ 500 นะครับ ขอ bet 7แล้วกันเพื่อนๆมีทุนน้อยนะครับ ตามล่า free spin กันเลยนะครับ ตารางการจ่ายนะครับ เกมนี้ตัวแมวแพงสุดนะครับ เรียงลงมานะครับ เป็นกองโคม พัด ซู แล้วก็นี่แหละครับ เรียงลงมาตัว scatter เป็นรูปนี้เลยนะฮะซื้อฟรีได้แล้วก็ใช้การจ่ายจากซ้ายไปขวานะ มาสัก 80 หมุนมันจะน่าจะถึง 80 หมุนอยู่หรอกนะ น่าจะถึง 80 หมุนนะฮะแล้วจะมี free spin ไหม จะได้เล่นฟรีไหม Let's go โอเค 63 ฮะ มีคุณมานิดนึงก็ยังให้พอชุ่มชื่นอยู่นะ เบาๆครับเกมนี้ ค่อยๆหาไปนะฮะ จะมีอะไรหรือเปล่า ไปลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เคจ๋า10จ๋าอย่าให้พลาดจ้ะลูกจ๋า10อย่าให้พลาดจ้ะลูกจ๋าซูชิช่อง3อย่าให้พลาดเลยเจ็บจี๊ดมันจะได้อยู่แล้วฮะ มันจะ อุ้ยไม่ถึงช่องหลัง อุ้ยยังสวยเลยอะแต่ไปไม่ถึงฝันนะทุกคน โอ้ถ้าไปได้ตัวอีก3ตัว4ตัวด้านหลังเนี่ยนะ บอกเลยว่าจำๆไม่ต้องมีคูณฮะ เป็นร้อยเป็นพันกันแล้ว เฮ้ยเจ้าซูชิไม่ใช่ซูชิดิข้าวปั้น ข้าวปั้นผมเรียกชื่อผิดมันเลยไม่ลงเฮ้ยอะจะมีฟรีไหมโอ้โหโอเค มาครับลุ้นกันเลย เข้าหรือเปล่า Let's go yes อีตัวเดียวจะไม่ได้จริงๆเหรอ ไม่ได้จริงๆ เทอร์โบเลยแล้วกัน เธอแล้วก็โบ เธอแล้วก็โบ มาโอเคอย่างเงียบอย่างเงียบลูกหมาอีมาได้มาจ้ะมาได้มา มาให้ลุ้นบ่อยๆหน่อยสิ21 บาท21 บาท คูณดีๆ อะไรจ๊ะ อุ้ยลูกแมว ลูกแมวของป้า ไอ้ลูกป้า ไอ้ลูกป้า scatter ลงมาทำไม เอ้ยเวลาให้ลงไม่ลง ไม่รู้เวลาจริง A2 อย่าพลาดเลย คือ เสพซีดเสพซีด เคดูดู โอ้ชูชูชูชี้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  เขาปั้นเขาปั้นโอ้ พูดชื่อผิดมาเลยไม่ลงฮะ ต้องอดซื้อไม่ได้วะ ซื้อเลย ขอดูแล้วกัน เฮ้ย ขอดูฟรีฮะ ขอดูฟรีฮะ ปึ้ง โอ้คูณไม่ลงฮะ เสียดาย ไม่คอมโบคอมจอย คูณไม่ลงเลย ไอ้ยา งานหยาบเลี้ยว เพิ่งมาลง แล้วเพิ่งมาลงด้วยไง เพิ่งมาลงด้วยนะ โหนแล้วก็ไม่แตกแล้วข้างหลัง หลังๆมาคือเงียบละ โอเค นะครับเรียบร้อยฮะ ได้มา60 บาท เอาให้มันหมดเอาให้มันหมดให้มันสุดที่รุ่นเรา60ก็เบ็ด6ไปเลยสิ ชึบ โอเคเขาปั้นว่ะ ข้าวเปิ้ลข้าวเปิ้ล ไอ้แมวมึงแตกแต่ตัวถูกว่ะ เฮ้ยคิวจะหนึ่งคิวจะหนึ่ง คิวจะหนึ่งแล้วก็เคจะสอง เริ่มยาก เริ่มยาก น่าจะไม่รอดฮะ แหม พอจะหมดแล้วทำเป็นแตก ทำเป็นแตกแน่ ช้ำ ช้ำแล้ว ช้ำแล้วจ้า เฮ้ย ไม่ไหลเลย yes เรียบร้อยฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ